All together it's good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again. Oh, my darling, you're right. Truly I have sweet song tonight, 'cause I wanted to say overnight.
แกทำอะไรอ่ะ
อ่านหนังสืออยู่
มันจะค่ำแล้วนะ ไปอ่านหนังสือที่มูมิวกับเขาไหม
ทำไมถึงไปหมู่มิ้วอ่ะ
มันบรรยากาศดี แถมเปิด24 ชั่วโมงด้วยนะ
อืมไปก็ได้
งั้นเขาโทรชวนเพื่อนก่อนนะ
ได้ได้
แก ไปบุกมูมิวกัน ฮะ ไปเป็นเหรอ ไปง่ายๆแค่นี้เอง
เส้นทางไปง่ายมาก ใช้เวลาเดินทางแค่ 7 นาทีจากคณะวิทยาการจัดการ จุดสังเกตคืออยู่ริมบึงหนองแวงตาชู ติดกับร้านชิดชลบุฟเฟ่ต์
Dun, dun, dun.
ถึงแล้วที่นี่มูมิว
Dun. All together, it's nice. Have you ever seen this before? This is for you and me, you and I. Feel the gales from it. All together, it's good.
สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันก็อยู่ที่ร้าน Moooomilk bar แล้วนะคะก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับร้าน Moooomilk bar เรามาทำความรู้จักกับพี่คนสวยคนนี้ก่อนค่ะให้พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อศิลปภาปรินแคนนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่ปอค่ะ ก็เป็นผู้จัดการร้าน Moooomilk bar ค่ะ
ค่ะพี่ปอคะวันนี้หนูอยากทราบว่าที่มาของร้าน Moooomilk bar เนี่ยมาจากอะไรคะทำไมถึงได้เกิดร้าน Moooomilk bar ขึ้นมาคะพี่ขอทราบเรื่องราวหน่อยค่ะ
ก็ในตอนแรกนะคะร้านก็ จะตั้งขึ้นมาด้วยเป็นเพื่อนกัน3คนค่ะ ก็ เป็นเพื่อนสมัยเรียนปริญญาตรีก็คนนึงอยากทำร้านกาแฟอีกคนนึงอยากทำขนมเพราะว่าชอบทำขนมทำเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกคนนึงทำขนมเป็นอยู่แล้วก็เลย ทำร้านด้วยกันเลย3คนเป็นหุ้นส่วนกันค่ะ
อ๋อค่ะแล้วทำไมถึงต้องชื่อ Moooomilk bar ด้วยคะพี่ปอ มีความหมายอะไรคะมูมิว
ก็ ด้วยที่เจ้าของร้านนะคะอยากให้ชื่อนี้ ออกเสียงเป็น มูอะค่ะเป็นเสียงร้องของวัว ค่ะ
อ๋อ
ที่เป็น ที่ ในทางฝรั่งเขาจะ เสียงวัวเขาจะร้องเป็นมู
อ๋อ
ก็เลยอยากให้ชื่อร้านเป็นแบบ มูแล้วก็ Milk Bar เพื่อที่จะให้รู้ว่าเออเป็นร้านนมแล้วก็ในส่วนของคำว่าบาร์นี่คือ ให้แสดงถึงว่าร้านเป็นทั้งร้านนมร้านอาหารมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มแล้วก็อาหารทานเล่นอะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะ
อ๋อ งั้นแสดงว่าโลโก้ของร้านก็มาจากชื่อเลยใช่ไหมคะเห็นโลโก้ร้านเป็นรูปวัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นรูปนมวัวค่ะ
อ๋อค่ะแล้วทำไมพี่คิดว่าร้าน Moooomilk bar เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างคะที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสนใจแล้วก็เข้าร้านเยอะ
จุดเด่นของเราก็จะเป็นเครื่องดื่มที่เป็นประเภทนมเย็นน่ะค่ะก็จะมีน้ำแข็งนมแล้วก็มีนมอีกขวดหนึ่ง
อ๋อน้ำแข็งทำจากนม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วเมนูยอดนิยมของร้านเนี่ยมีอะไรบ้างคะพี่ปอ
เมนูยอดนิยมก็จะเป็นเนี่ยค่ะประเภทเมนูเครื่องดื่มนมเย็นนมสดเย็นนมช็อกโกแลตเย็นโกโก้เย็นพวกเนี้ยค่ะที่มีน้ำแข็งนมมาให้ด้วยลูกค้าก็จะชอบสั่งกัน
อ๋อ หนูได้ข่าวมาว่าไอ้วัตถุดิบที่ทำจากที่เนี่ยสั่งทำพิเศษหรือเปล่าคะสั่งมาจากที่อื่น หรือเปล่า
ก็ไม่เชิงว่าพิเศษมากก็คือ นมสดที่เราใช้อะค่ะจะเป็นนมสดแท้100%น่ะค่ะก็ เรานำมาจากฟาร์ม เป็นเกษตรกรโคนมอะค่ะก็นำมา ต้มฆ่าเชื้อโรคอีกทีหนึ่งอะค่ะ
อ๋อด้วยเหตุนี้เองใช่ไหมคะนม
ก็จะเป็นนมสดแท้100%เลย
ค่ะแล้วทำไมการจัดตั้งราคานี้จัดตั้งขึ้นมาจากอะไรคะหนูสังเกตเห็นราคาในเมนูจะเป็นลงท้ายด้วยเลข5เลข0อะไรเงี้ยเรียงกัน
อ่า ที่ลงท้ายด้วยเลข5กับเลข0เพราะว่าจะได้ง่ายต่อการคิดตังค์ก็คือเราไม่อยากจะ
อ๋อ
ให้มีแบบว่าเศษเหรียญบาทเหรียญอะไรอย่างงี้เยอะอะค่ะก็จะง่ายต่อการคิดเงินง่ายต่อการทอน
ค่ะแล้วทีนี้ทางร้านเนี่ยมีกลยุทธ์การเรียกลูกค้าแบบมีวิธีดึงดูดลูกค้ายังไงไหมคะแบบอย่างเช่นมีการจัดโพรโมชันมีการจัดลดแลกแจกแถมอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ก็โพรโมชันจะมีช่วงก่อนเทศกาลนะคะที่มีช่วงวันหยุดยาวอย่างเช่นก่อนปีใหม่ก่อนสงกรานต์อย่างที่ใกล้จะถึงเนี้ยค่ะช่วงก่อนสงกรานต์ก็จะมีโพรโมชันอาจจะเป็น ซื้อ1แถม1หรือว่ามา4จ่าย3อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็น มีขนมเป็นเซตพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ช่วงแล้วแต่กรณี
อ๋อ ค่ะแล้วทีเนี้ยทางร้านเนี่ยมีวิธีการโฆษณาสินค้ายังไงคะพี่ปอถึงมีลูกค้ารู้จักแล้วก็มาที่ร้านเนี้ยบ่อย
ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาก็จะมาตามรีวิวอะค่ะคือจะมี
อ๋อ
มีการ โพสต์ประชาสัมพันธ์ทาง Facebook ทางเพจร้านนะคะแล้วก็จะมีคนมาทานแล้วก็รีวิวนำไปรีวิวตามที่ต่างๆแล้วก็คนมาตามรีวิวอะค่ะ
อ๋อ แสดงว่าคนที่มาทานนี่ติดใจใช่ไหมคะเลยต้องรีวิวร้าน
น่าจะใช่
ค่ะแล้วทีนี้วิไอ้พนักงานในร้านนี่เป็นยังไงบ้างคะการจ้างพนักงานการดูแลร้านของที่นี่
ค่ะสำหรับการจ้างพนักงานนะคะก็จะมีทั้งหมด3กะค่ะก็
3กะ
แล้วก็จะมีพนักงานในส่วนของทั้งพนักงานประจำแล้วก็พนักงานพาร์ทไทม์ ค่ะพนักงานประจำก็จะมีเวียนกัน3กะก็จะมีกะเช้ากะเย็นแล้วก็กะดึกค่ะ
ค่ะความพิเศษของร้านนี้ที่รู้กันแบบโดดเด่นเนี่ยแอบได้ยินมาว่าร้านเปิด24ชั่วโมงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะร้านเปิด24ชั่วโมง
อืมแล้วที่ร้านนี่มีบริการ Wi-Fi ฟรีมีอะไรแบบนี้ไหมคะ
มีค่ะมี Wi-Fi ฟรีให้ในร้านนะคะก็สามารถสอบถาม password จากพนักงานได้เลย
อ๋อแล้วลูกค้าที่มาใช้บริการส่วนใหญ่นี่เขามาทำอะไรกันคะมานั่งทานข้าวมาอ่านหนังสือหรือว่ามานั่งเล่นเอาบรรยากาศคะพี่ปอ
ก็มีเกือบทุกแบบเลยค่ะก็มีทั้งมาอ่านหนังสือมานั่งเล่นนั่งชิลนั่งถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาหรือว่ามาเป็นเลี้ยงสังสรรค์กันเป็นกลุ่มอย่างงี้ก็มีค่ะ
อืม อ๋อมีคนนั่งถึงเช้าไหมคะพี่ปอ
มีค่ะถ้าเป็นช่วงอ่านหนังสือก็จะมากันจนถึงเช้าเลยก็
โอ้ อ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะก็ยินดี
ค่ะ ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะอยากให้พี่ปอฝากโปรโมตร้านได้เลยค่ะโปรโมตเชิญชวนเพื่อนๆมาที่
ค่ะ
Moooomilk bar กัน
ก็สำหรับร้าน Moooomilk bar นะคะเป็นร้านที่เปิด 24 ชั่วโมงนะคะอยู่ที่ รอบบึงหนองแวงนะคะติดกับร้านชิดชนก็มีทั้งอาหารมีข้าวไข่ข้นมีไข่กระทะนมกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะคะก็ มาได้นะคะสำหรับ อยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็เข้าไปที่เพจ search Moooomilk bar ได้นะคะก็จะเจอเพจ ส่วนเพจจะมี2เพจนะคะจะมี Moooomilk bar เฉยๆแล้วก็ Moooomilk bar N ตัวนั้นจะเป็น ของ Moooomilk bar อีกสาขาหนึ่งที่มอนเรศวรนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ปอมากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายอย่าลืมมา
ค่ะ
Moooomilk bar กันนะคะ
กลยุทธ์ทางการตลาด ร้าน Moooomilk bar เป็นอีกหนึ่งร้านนมที่นักศึกษารู้จักกันดี และมีชื่อเสียงอยู่ในระดับต้นๆ เนื่องจากเป็นร้านที่เปิด 24 ชั่วโมง และบรรยากาศดี ตั้งอยู่ริมบึงหนองแวง และร้านก็มีกลยุทธ์ทางการตลาดที่มีความน่าสนใจคือ กลยุทธ์เกี่ยวกับสินค้าและแบรนด์ ทางร้านมีผลิตภัณฑ์ 3 กลุ่ม คือ 1. เครื่องดื่ม โดยมีสายผลิตภัณฑ์ยาวสุด เพราะเป็นผลิตภัณฑ์หลักของร้าน 2. กลุ่มอาหาร และ 3. กลุ่มของหวาน ต่อมา คุณสมบัติของสินค้า นั่นคือ เมนูในร้านจะมีลักษณะเด่น แตกต่างจากที่อื่น เช่น นมสด เป็นนมโคสด 100% จากฟาร์มสหกรณ์โคนม ไม่เจือจางด้วยน้ำ จึงมีรสชาติที่เข้มข้นและหวาน อีกทั้งยังผ่านกรรมวิธีพาสเจอร์ไรซ์ด้วยการให้ความร้อน จึงเป็นนมที่มีคุณภาพสด สะอาด ได้มาตรฐาน และมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ต่อมาเมนู toast เป็นเมนูแนะนำของร้าน ซึ่งใช้ไอติมนมสด และให้ท็อปปิ้ง เช่น ผลไม้ วิปปิ้งครีม ตกแต่งอย่างสวยงามพร้อมเสิร์ฟ สุดท้าย เมนูเครื่องดื่มชนิดเย็น ก็จะเสิร์ฟเป็นแก้ว ใส่น้ำแข็งที่ทำมาจากนม พร้อมกับเครื่องดื่มรสชาติตามที่สั่ง อยู่ในขวดที่ติดโลโก้ของร้าน ให้ลูกค้าเทใส่แก้วเอง สำหรับ story ของร้าน Moooomilk bar มาจากการที่เจ้าของร้านเป็นคนชอบทำขนมเอามากๆ จึงเปิดเป็นร้านขึ้นมา พร้อมกับตั้งชื่อร้านว่า Moooomilk bar ซึ่งคำว่ามูมาจากเสียงร้องของวัว milk คือนมวัว และบาร์คือบาร์ที่อยู่หน้าร้าน เรียกได้ว่าเป็นการเอาจุดเด่นของร้านมาตั้งเป็นชื่อนั่นเอง กลยุทธ์ในการปรับราคา กลยุทธ์ในการปรับราคาที่ร้านใช้ คือ การกำหนดราคาแบบส่วนลดและส่วนยอมให้ โดยการกำหนดราคาแบบส่วนลด คือ ร้านมีส่วนลดตามฤดูกาล เช่น ในช่วงเทศกาลต่างๆ วันวาเลนไทน์ วันสงกรานต์ ทางร้านจะมีการจัดโปรโมชั่นลดราคา เพื่อส่งเสริมการขาย และการกำหนดราคาแบบส่วนยอมให้ คือ มีส่วนลดสำหรับลูกค้าที่ซื้อแก้วจากร้าน และนำแก้วนั้นมาเอง นับว่าเป็นกลยุทธ์ในการปรับราคาอีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจ ปัจจัยในการกำหนดราคา 1. ต้นทุนและการรับรู้คุณค่าผลิตภัณฑ์ของลูกค้า เนื่องจากราคาวัตถุดิบที่ร้านใช้ จะมีราคาสูงกว่าปกติ เพราะมีการใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพดี สั่งตรงจากแหล่งผลิต อีกทั้งร้านยังเปิด 24 ชั่วโมง จึงมีค่าใช้จ่ายอื่นๆตามมา เช่น ค่าจ้างพนักงาน ค่าไฟ โดยลูกค้าที่มาใช้บริการส่วนมาก มีความตั้งใจเพื่อมาอยู่แล้ว จึงมีการยอมรับราคาสินค้าไว้ระดับหนึ่ง และทางร้านก็ยังมีการบริการที่ดี ลูกค้าจึงรู้สึกคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป นั่นแสดงว่า ลูกค้ามีความพึงพอใจที่จะใช้บริการ และเต็มใจที่จะจ่ายในราคาที่ร้านกำหนด ปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ทางร้านมีการเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ต่างจากร้านนมแห่งอื่นที่อยู่บริเวณรอบๆมหาวิทยาลัย ซึ่งมีเวลาเปิดปิด ด้วยเหตุนี้ ทางร้านจึงสามารถกำหนดราคาได้สูงกว่าที่อื่น เพราะไม่มีการแข่งขันด้านราคาเป็นตัวกำหนด ทิศทางและวัตถุประสงค์ เมื่อเรามาพิจารณาดูแล้ว จะพบว่าทางร้านมีเส้นทางการดำเนินธุรกิจไปในทิศทางแบบเจริญเติบโต ซึ่งตรงตามแผนภาพ Ansoff Matrix คือ 1. Market Penetration คือการเจาะตลาด นั่นคือการพัฒนาตลาดเดิมให้เป็นที่สนใจของลูกค้า ด้วยการกระตุ้นลูกค้าเดิม และดึงดูดลูกค้าให้เพิ่มมากขึ้น ยกตัวอย่างคือ ทางร้านมีการจัดโปรโมชั่นลดราคาในสโลแกน วันวาเลนไทน์ ลดราคาเอาใจคนโสด มาคนเดียวสั่งโทสเพียง 99 บาท จากราคา 130 บาท และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆ อีกมากมายในทุกช่วงเทศกาล นอกจากนี้ทางร้านยังมีแฟนเพจของร้านเพื่อโปรโมทและแนะนำเมนูต่างๆ ให้เป็นที่รู้จักในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กอีกด้วย 2. Product Development คือการพัฒนาสินค้าแต่ยังอยู่ในตลาดเดิม เช่น การเพิ่มเมนูให้หลากหลายมากขึ้น จากเดิมที่มีเพียงแค่เครื่องดื่ม ก็มีเมนูอาหารใหม่ๆ เพิ่มเข้ามา ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องดื่ม แต่ยังมีของหวานและอาหารอีกด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้หลากหลายมากขึ้น การวิเคราะห์ SWOT Analysis จุดแข็ง ทางร้านมีการสั่งวัตถุดิบที่มีคุณภาพ นมที่ใช้ได้ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์และเก็บรักษาด้วยความเย็นทันที จึงทำให้มีความสะอาด ปราศจากเชื้อโรค ดังนั้นเมนูของร้านแต่ละเมนูจึงสดใหม่ มีรสชาติอร่อย อีกทั้งทางร้านยังมีบริการที่ดี มีพนักงานเพียงพอ ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และมีบริการ Wi-Fi ฟรี ซึ่งเมื่อถึงช่วงเทศกาลก็จะมีการส่งเสริมการขาย เช่น การจัดโปรโมชั่นต่างๆ ลูกค้าจึงมาใช้บริการมากขึ้น และเมื่อเข้ามาภายในร้านจะให้ความรู้สึกมีเอกลักษณ์ เพราะทางร้านจะมีโลโก้ติดอยู่บนตัวสินค้า ไม่ว่าจะเป็นแก้ว จาน หรือการตกแต่งอื่นๆภายในร้าน การเดินทางมายังร้านก็สามารถเดินทางมาง่าย อยู่ใกล้มหาวิทยาลัย จึงมีนักศึกษามาใช้บริการมาก จุดอ่อน เนื่องจากวัตถุดิบที่ใช้มีการสั่งมาจากแหล่งผลิตอื่น จึงทำให้มีค่าขนส่งตามมา และยังมีค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาวัตถุดิบ ดังนั้น กิจการอาจมีต้นทุนสินค้าในราคาที่สูงกว่ากิจการอื่น โอกาส เนื่องจากสภาพอากาศในปัจจุบันค่อนข้างร้อน จึงทำให้ผู้คนรู้สึกกระหายน้ำมากขึ้น ดังนั้นเครื่องดื่มเพื่อคลายร้อนจึงเป็นที่ต้องการและนิยม อีกทั้งกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งก็คือนักศึกษา มีพฤติกรรมการใช้จ่ายที่ง่าย ไม่ได้คำนึงถึงรายรับรายจ่ายมากนัก การใช้จ่ายจับสอยจึงเป็นเรื่องที่ไม่ได้ตัดสินใจยาก ทำให้การเข้าร้านนมเป็นเรื่องปกติ และเป็นที่นิยม อีกทั้งร้านนมยังมีทัศนียภาพที่ดี เหมาะแก่การนั่งเล่น นั่งอ่านหนังสือ ดังนั้นร้านนมจึงมีรายรับจากลูกค้ากลุ่มนี้เป็นส่วนใหญ่ อุปสรรค ข้อเสียของธุรกิจนี้มี 3 ประการ ซึ่งก็คือ ประการแรก ทำเลที่ตั้งของร้านอยู่ติดกับถนน ดังนั้นจึงหาที่จอดรถได้ยาก เพราะร้านไม่มีลานจอดรถให้ ประการที่ 2 ธุรกิจประเภทนี้มีการแข่งขันภายใต้อุตสาหกรรมค่อนข้างสูง ซึ่งหมายถึงมีคู่แข่งเยอะ เพราะร้านนมเป็นธุรกิจขนาดย่อม สามารถจัดตั้งได้ง่ายและมีรายได้ดี ดังนั้นจึงทำให้มีผู้ต้องการทำธุรกิจประเภทนี้มาก เราจึงพบเห็นร้านนมได้ทั่วไปในบริเวณรอบๆมหาวิทยาลัย และประการที่ 3 เนื่องจากร้านมีการสั่งวัตถุดิบจากผู้ค้าเพียงรายเดียว จึงทำให้มีอำนาจการต่อรองต่ำ
If you like me, I can show you my love here. All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again.
ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงรีวิวนะคะค่ะอันนี้คือเมนูพิเศษจากทางร้านที่พี่เขาแนะนำมานะคะอันนี้จะเป็นชิบูย่าค่ะ
ใช่แล้ว
เสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมนมสดนะคะซึ่งเป็น ไอศครีมที่ทางร้านสั่งทำพิเศษเลยนะคะซึ่งถ้าใครมาร้านนี้ก็ต้องมาชิมค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ
ค่ะเวลาเขาก็มีนี่นะคะไซรัปมาให้ด้วยก็จะเป็นน้ำผึ้งอะนะคะแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ ราดเลยนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ปิดละ ค่ะราดราดด้วยนิดนึงนิดนึง โอเค
ชิมเลย
ชิมเลยนะคะ อืม เป็นไงบ้างคะเพื่อน
อร่อยค่ะ เป็นไอติมรสนมนะคะ หวานกำลังพอดีนะคะละมุนลิ้นค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็คือเป็นจุดเด่นของร้านเลยก็คือเป็นไอติมที่สั่งทำพิเศษนะคะถ้าใครอยากกินจะต้องมากินที่นี่ที่เดียวค่ะแล้วคุณจะพบกับรสชาตินมแท้ๆเลยค่ะหวานหอมมากๆค่ะอร่อยจริงๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เราก็ได้สั่งนี่นะคะเป็นเมนูนมสดนะคะ เมนูที่เป็น special ของร้านอะนะคะนี่ค่ะวิธีการเสิร์ฟก็จะมากับขวดนี้ค่ะแล้วก็มีโลโก้น่ารักน่ารักแบบนี้อะนะคะแล้วเราสั่งเป็นเมนูเย็นนะคะก็จะได้แก้วน้ำแข็งใบนี้โอเค
Really, you are the one to please me. If you're walking to me, if you
ว้าว
I'll feel better again.
หวานค่ะ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบกินนมสดแท้ๆอย่างนี้นะคะมาที่นี่เลยค่ะร้านหมูมิวค่ะ
Fly. It's time to join us.
Girl, it's really good to see you come around. I know you've been lost. I'm glad you got found, 'cause I've been a little lost myself. Found an old picture of you on my phone. Got a new feeling now I won't let go till I can tell you for myself. Why don't you stay for a while? It's been too long since I've smiled. There's too few people I trust. I won't ask you for too much. Good conversation and such. And if I'm being honest, from time to time, you cross my mind. Good company is hard to find. From time to time, you cross my mind. So stay with me just for the night. Got an old record in a beat up sleeve, that same sad song that you sang to me back when you couldn't say it for yourself.